สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับ วันนี้เรา มาอยู่กันที่ไอยาลาปาร์คนะครับ พอดี ผมต้อง มาดูแลช้างแทนพ่อนะครับ เพราะว่า พ่อป่วยครับ ช้างอยู่นี่ของพ่ออยู่มีอยู่ ห้าเชือกครับ ดูแลกับน้องดูแลไม่ไหวก็ต้องกลับมาครับ ต้องกลับมาดูแล ช้างอยู่ที่นี่ครับ น้องขนุนก็ฝาก พี่ชายที่สวนน้องนุชครับ ดูแลคอยครับ เพราะว่าที่นี้น้อง พ่อป่วยไม่สบายก็ น้องดูแลไม่ไหวครับ ห้าเชือก น้องเอา เกี่ยวหญ้าเกี่ยว เอาต้นสับปะรดไม่ไหวก็ต้อง มาอยู่ช่วยน้องครับก็ มาอยู่กับน้าอีกสองเชือกครับ พี่ชายครับ พอดี ก็ ตกงานมาปีหนึ่งแล้วครับนี่ครับ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วครับ เงินก็หมดแล้วครับหญ้าก็หาเกี่ยวยากครับช่วงนี้ หน้าแล้ง
หญ้าตามธรรมชาติก็ไม่ค่อยมี มันแรงครับ
มันแล้งครับ พอดี ทองคูณนี่ เป็นอะไรครับ
หางเปื่อยครับ หาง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 เป็นแผล
หางหางได้ข่าวว่าหางเป็นแผล
เป็นแผลเรื้อรังครับ เปื่อย
เรื้อรังไหนดูนะครับ
นี่ครับมันก็ไม่ค่อยอยากจะให้ดูครับมันดิ้นมันเจ็บมัน
เจ็บครับ คุณหมอมาก็คุณหมอบอกว่าช้างเป็นโรคเครียดนะครับ ไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้เดินไม่ได้เดิน
ไม่ได้เดิน
เครียด
ก็ตกงานครับไม่มีงานทำก็ สับปะรดก็ ต้อง
ซื้อเขาครับซื้อเขา
ซื้อเขา
ครับ
ก็มี สับปะรดให้ไปเอาเองบ้างครับ แต่ ก็ช่วงนี้ก็ ทุนทรัพย์เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ร่อยหรอเต็มทีครับ
<laughs> อย่าพูดว่าล่อยหรอครับ ผมว่าแปลนมากกว่าครับ
แปน
แปลนแล้วครับ หางไอ มาปีหนึ่งแล้วครับ
เจ็ดเชือกนี้ก็ วันหนึ่งก็กินสับปะรด วันละคันกระบะนะครับ
ครับ
ครับคันหนึ่งก็ซื้อเขาก็ตกแปดร้อยต่อคันนะครับ แล้วก็กินทุกวันทุกวันทุกวันวันละคันละคันมาปีกว่าแล้วครับ ก็ร่อยหรอแล้วครับตอนนี้ไม่มี
ก็ ช่วงนี้ก็มีไปเอาบ้างซื้อบ้างครับ
ครับ ทุน
แต่ หลักๆก็หญ้าครับหญ้าก็หายากมากครับ ขี่รถ
มันแรงครับมันแรงไปไกลครับบ่อวินระยองนู่นแหละครับ
แรง
ไกลมาก สามสิบสี่สิบโลน้ำมงน้ำมันก็ต้องเติมไปครับ ก็เลย อยากรบกวนหน่อยครับ
เอฟ ซีไหนใจดี
เอฟ ซีไหนที่ช่วยเหลือได้ก็ช่วยช่วยหน่อยครับ
เอฟ ซี ไหนใจดีก็ติดต่อได้นะครับ
ครับ ผม
อยากช่วยน้องช้างตกงาน นี่ครับ ควานก็
เดินไปเดินมา
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ วันหนึ่งหาแต่หญ้าครับ หาแต่หญ้าให้ช้างครับ กลัวช้างไม่อิ่ม อิ่มบ้างอดบ้างนะครับ วันไหนหาไม่ได้ ก็มีต้นสับปะรด
ไม่ได้ว่าอย่างครับ มันอ้างไว้พี่พูดพี่พูดพี่มันว่าไม่ได้ท่าอยู่คืออะไร
นี่ครับ
เห็นคนซื้อมาเนี่ยมันมียางมันกินเลยเอ้า
ยืนโยกครับนู่นครับ
เครียดครับทางไม่ค่อยได้เดิน
เครียดเครียดแล้วก็ หมอบอกว่าไม่ได้เดินก็เครียดดึงหางดึงอะไร แล้วก็เปื่อยเป็นเรื้อรัง
เอาหางตีมงตีไม้ตีพื้นทุบ
ตีไม้
ยี่ น่าไว้ อย่าเต็มดังเต็มปากมึงกินเลยวะเนาะ
พอดีช่วงนี้อาจจะ ไม่ได้ถ่ายน้องขนุนให้ดูเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้ดูดูแลน้องก็ฝากพี่ชายดูแลครับ ต้องกลับมาดูแลช่วยน้องครับอยู่กับน้องสองคนครับ กับพี่ชาย แล้วก็น้อง ดูแลช้างช่วยกันครับเจ็ดเชือก
เอ้า ไป
ที่นี่
นี่
ก็อิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างครับแต่ช่วงนี้ก็ บางวันก็ได้ไปเอาสับปะรดกับ จิตอาสานะครับที่เขาให้ สับปะรดก็เราก็ อาศัยแรงไปเอาเองบ้างครับ มีที่เอาก็เราไปเอาเองครับเวลาไม่มีก็ ซื้อบ้างครับแต่หญ้าก็ สองวันไปเกี่ยวครับสองวันไปเกี่ยวรถปิกอัพหนึ่งครับเพราะว่าช้างมันเยอะช้างตัวใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ก็มีนามีนาก็ตั้งครรภ์นะฮะตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนแล้วฮะ ก็อยากให้ กินให้สมบูรณ์ครับ โบสูงโบ แต่ก่อนก็ อยู่ด้วยกัน สามสี่ คนครับมีพี่มีน้องมีพ่อก็ ฝากไว้ดูแล ช่วยกันได้ครับพอ อยู่มาเป็นปีก็ ตังหมด ตังเริ่มหมดเลยหรอก็ต้อง ให้คนหนึ่งคนไป กลับไปทำงานบ้างก็เลยช่วงนี้ก็ดูแล ดูแลสองคนกับน้อง ไหนจะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้อะไรครับ งานก็ตกครับ พ่อก็ไม่สบาย สู้กันต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับไอ้ เอฟ ซี ไหนใจดีก็ ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ